สวัสดีครับเช้านี้ผมอยู่ที่เขื่อนระบมฮะ เขื่อนระบมที่อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราฮะ ผมก็มากางเต็นท์ฮะ เนี่ยครับ มากางเต็นท์ เช้านี้ก็กำลังจะ ก่อไฟฮะ ด้วยถ่านนะ ก็จะ ชงกาแฟกิน ก็ก่อไฟ ติดแล้วล่ะ ตอนนี้ประมาณ ตีห้าครึ่ง ครับ ประมาณ ตีห้าครึ่ง ที่ท้ายเขื่อนระบมก็ไม่ท้ายเขื่อนหรอกก็ที่เขื่อนระบมเลย <laughs> ที่เขื่อนระบมฮะ เนี่ยครับ วิวรอบๆคือผมมาถึงเนี่ย เมื่อวานเนี่ยช่วงเย็นๆแล้ว ถึงได้ประมาณ ทุ่มกว่าๆโหฝนลงอย่างหนักเลยฮะ ฝนนี่ลงแรงมากทั้งลม ทั้งฟ้าน่ะเปรี้ยงปังเปรี้ยงปัง ผมก็คิดว่าจะรอดไหมคืน เมื่อคืนเนี่ย ตกก็เกือบทั้งคืนน่ะประมาณ ตีสี่ครับ ฝนหยุดนะฝนหยุด นะครับบรรยากาศ ช่วงเช้าครับประมาณ ตีห้าครึ่งแล้ว นะครับให้ดู บรรยากาศรอบๆที่ เขื่อนระบม คือในปีเนี้ย เดือนกันยาแล้วฮะน้ำยังแห้งอยู่เลยฮะ คือปีที่แล้วผมมาประมาณเนี้ยคือน้ำจะขึ้นมาถึงตรงตอไม้แล้วนะครับเนี่ยแต่ปีนี้น้ำยังแห้งมากแรงมากปีเนี้ย แต่มันมืดฮะเดี๋ยวให้สว่างกว่านี้เดี๋ยวผมจะถ่ายวิวให้ดู ครับผมก็ ตื่นในเช้าเลยวันเนี้ย ตื่นแต่ตีห้าแล้วแหละตีสี่กว่าแล้วก็ตีห้าใกล้ตีห้าก็มา ก่อไฟฮะ ก่อไฟ ว่าจะชงกาแฟ ก็ เดี๋ยวแดดออกครับเดี๋ยวจะ ถ่ายวิวให้ดูที่ เขื่อนระบมฮะ อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา ร้อนฮะ เดี๋ยว หาอะไรจับโอเคครับเดี๋ยวผมกินกาแฟก่อนน้ำเดือดละเดี๋ยวผมก็เอา กาแฟใส่ ที่ฝาหม้อตามจริงอ่ะต้มที่ฝาหม้อเลยก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวก็ กินกาแฟก่อนครับ นี่ครับกิน2ซองเลยวันนี้ ครับผมเนี่ยแดดเริ่มมาแล้วครับช่วงเช้า ที่ เขื่อนระบม
สวัสดีครับ บรรยากาศในช่วงเช้าครับที่เขื่อนระบมครับ เขื่อนระบม อยู่ที่อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราครับ หรือว่าทะเลวังคู เนี่ยฮะมีปลา เหมือนว่ามันน็อกน้ำอะประมาณนี้ไหม ผมก็เรียกไม่ถูกนะหรือว่ามันแบบได้น้ำใหม่เมื่อคืนนี้ฝนตกมาค่อนข้างที่จะแรงฮะแล้วก็ตกนานด้วยฮะ เนี่ยเราสามารถที่จะเดินจับได้เลยฮะเยอะแยะมากมายครับปลา คือถ้าจับไปทำอาหารก็ได้เยอะอยู่ครับเนี่ยผมมองดูเนี่ย แต่ผมก็ จะ ปล่อยให้ไปเป็นไปตามธรรมชาติฮะ เดี๋ยวช่วงสายๆก็จะมีชาวบ้านครับมาหาจับปลา เนี่ยครับปลา เยอะแยะมากมายไปหมดเลยครับ ที่ เขื่อนระบมครับ เมื่อคืนเนี่ยโอ้โหฝนตกมาค่อนข้างที่จะแรงมาก ทั้งฝนทั้งฟ้าทั้งลม คือความโชคดีของผมก็คือผมมาถึงเย็นแล้วนะถึงตอนเย็นน่ะแต่ผมกางเต็นท์เสร็จพอดีเลย คือถ้ากำลังกางเต็นท์เนี่ย โหก็คงแบบ ลำบากเลยอ่ะนี่ผมกางเต็นท์เสร็จพอดีเลย กำลังปักสมอดึงเชือกเลยฮะ ฝนก็ลงมาเลย แต่ก็เอาอยู่ฮะ เนื่องจากผมก็ต้องลงสมอประมาณ30เซนฮะ นี่ครับท้ายเขื่อน ก็ ไม่ใช่ว่าท้ายเขื่อนนะก็เขื่อนระบมก็มี2ฝั่งครับตรงนี้ก็จะเป็นทะเลวังคู แล้วก็จะมีแบบ ลานบั้งไฟ ลานบั้งไฟก็จะอยู่ตรงข้ามกับ ตรงทะเลวังคูฮะ ตรงนี้ก็เป็นทะเลวังคู ทะเลวังคูเขื่อนระบมฮะ นี่ครับวิวก็ประมาณนี้เลยครับช่วงเช้า คือในช่วงหน้าแล้งครับ น้ำก็จะลดลงประมาณนี้ฮะ คือปีนี้ฝนน้อยครับ เดือนกันยาแล้วน้ำยังน้อยอยู่เลย คือเขื่อนระบมเราก็สามารถที่จะมากางเต็นท์ได้เลยครับ ตรงทางเข้าก็จะมีร้านค้าครับ แล้วก็มีห้องน้ำ ก็วิวก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเห็นวิวภูเขาไกลๆแบบเนี้ยฮะ คือข้อดีก็คืออยู่ไม่ไกลกรุงเทพครับ ถ้าเราแบบทำงานอยู่กรุงเทพหรือปริมณฑลเนี่ย อยากมานั่งปิกนิก หาจุดกางเต็นท์ ใกล้ๆกรุงเทพก็ ที่นี่ครับ ในช่วงหน้าแล้งก็ ที่เขื่อนระบมครับ เข้าทาง สถานีตำรวจภูธรวังคูครับ ก็ตรงเข้ามาเลยครับ ก็จะเห็น นี่ครับ เป็นลานหญ้ากว้างๆแบบนี้เลยครับ เขื่อนระบมครับ อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา บรรยากาศในช่วงเช้าครับผม ผมก็มากางเต็นท์คนเดียวชิวๆเลยครับ ที่เขื่อนระบมครับ ในช่วงหน้าแล้งน้ำยังไม่เต็มเขื่อนก็จะเป็น ทุ่งหญ้าแบบนี้ครับ เราก็สามารถที่จะมากางเต็นท์ได้ ส่วนในช่วงหน้าน้ำครับ น้ำเต็มเขื่อนก็จะดูเหมือนทะเลครับ เขาเลยเรียกว่าทะเลวังคู ครับผม